ครับสวัสดีทุกท่านครับวันนี้จะ ชวนคุย เรื่องของหนังสือ ที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องราว บนผนัง ของสิม หรือโบสถ์ โดยที่ หนังสือที่จะชวนคุยจะเป็นหนังสือที่ผมสะสมไว้ ที่เกี่ยวข้องกับ ภาพวาดหรือฮูปแต้ม นะครับทั้งของภาคอีสาน ภาคเหนือ แล้วก็เลยไปถึง เดินทางไปที่หลวงพระบางด้วยนะครับ นี่ครับหนังสือชื่นชมสถาปัตย์ วัดในหลวงพระบาง เรามาดูกันว่ามีเล่มไหนบ้างที่น่าสนใจนะครับ ผมเริ่มจากเล่มนี้ก่อน เพื่อให้เห็นภาพสวยๆที่ปก เรื่องของสิม หรือว่าโบสถ์ ที่อยู่ในภาคอีสานครับกระจายอยู่ ทั่วพื้นที่ ทุกเกือบทุกจังหวัดนะครับ ใน สิม มีสิ่งที่ซ่อนอยู่คือวิถี ชีวิตเดิมๆของคนอีสานผ่านเรื่องราวของการวาดภาพ หรือว่าฮูปแต้ม หนังสือเล่มที่ผม ให้ชม ตัวนี้ ข้างใน ผู้เขียนใช้วิธีเล่าเรื่องผ่านลำดับตัวอักษร ครับกอไก่ถึงฮอนกฮูก แล้วก็นำฮูปแต้มเรื่องราวนั้น มาให้ได้ชม ด้านหลังของเล่ม ผู้เขียนได้ ใส่รายชื่อ วัดในจังหวัดต่างๆยกตัวอย่างเช่นวัดที่กาฬสินธุ์ที่มีฮูปแต้มครับ อย่างวัดอุดมประชาราษฎร์รังสรรค์ ครับก็ออกจากอำเภอเมืองจะไปทาง อำเภอสมเด็จ ครับ อะไรแบบนี้นะครับก็จะมีข้อมูล ผมยกตัวอย่างให้ดูสักนิดหนึ่งผมเองก็ เปิดหนังสือหลายๆเล่มแล้วตัวเองก็เดินทางไปถ่ายภาพนะครับยกตัวอย่างเช่น เรื่องราวของสอเสือ สินไซ มีภาพวาด ครบถ้วนนะครับ มี สังทอง สินไซ สีโห นะครับครบทั้ง3สังสินไซครับที่เราได้ยินเพราะฉะนั้น เรื่องราวแบบนี้อย่างภาพวาดชุดนี้นะครับอยู่ที่ วัด สนวนวารี อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น อย่าง ฮูปแต้ม ภาพนี้ครับ ภาษาอังกฤษที่ใช้สำหรับคำว่าฮูปแต้มก็คือ Mural M U R A L ครับนี่คือหนังสือเล่มที่หนึ่งที่ขอแนะนำ ท่านที่สนใจก็ผมให้ชมใกล้ๆอีกนิดหนึ่งนะครับ ครับเล่มนี้นะครับ เผื่อท่านไป หา มา ใช้เป็นคู่มือเดินทางท่องเที่ยวถ่ายภาพครับ เล่มที่สองที่ต่อเนื่องกัน ฮูปแต้มในสิมอีสาน เล่มนี้จะไม่ได้เรียงกอถึงหอนะแต่ว่าเป็น เล่มที่เรียบเรียงขึ้นมาให้รู้ถึงเรื่องราวถึงขั้น ลีลาสไตล์การวาดอะไรต่างๆแบบนี้นะครับ ครับเนื้อในจะอธิบายความ ต่างๆให้ถึงวิธีการวาด หลายท่านเห็นภาพวาดสไตล์นี้อาจจะเทียบได้กับการเป็นมังงะ นี่คือมังงะของอีสานถ้าเป็นสไตล์ญี่ปุ่นก็มังงะ นะครับ จะมีเห็นไหมครับภาพบางภาพก็เป็นสไตล์ของการ สังวาสของคน วัดโพธารามที่มหาสารคามอันนี้ผมก็แวะไปถ่ายภาพมานะครับ คนรุ่นใหม่ๆก็จะคิดว่าเป็นเรื่องลามก บางคนก็เอาอะไรไปขีดไปทำลายภาพก็มี ครับถือว่าบอกว่าเป็นภาพที่ไม่เหมาะสมอะไรแบบนี้นะครับเวลาเราเดินทางไปเราก็จะเห็นเรื่องราวเหล่านี้ ท่านที่สนใจ หนังสือสองเล่มนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนที่จะเดินทางทั่วภาคอีสานเพื่อ ท่องเที่ยว <coughs> ไปกับกล้องถ่ายภาพแล้วก็ไปบันทึก เรื่องราว ที่ผนัง สิมนะครับ ก็สามารถที่จะบันทึก ภาพ ที่ผนังสิมที่เราเดินทางไป ครับซูมภาพออกมาสวยๆได้ครับก็ สองเล่ม ที่แนะนำ นี้นะครับ สำหรับ เล่มถัดไป ถ้าเดินทางไปทางภาคเหนือก็คงต้องบอกว่า ภาคเหนือก็มี จิตรกรรม ล้านนา ครับอย่างเช่นกระซิบรักที่เมืองน่าน ก็ภาพนี้ มีเรื่องพุทธประวัติทศชาติชาดกนอกนิบาต ก็เล่มนี้เพิ่งตีพิมพ์ไม่นานนะครับก็มีการเรียบเรียงขึ้นมา ถ้าเดินทางไปทางภาคเหนือ ก็จะเห็นเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เป็น สไตล์อีสานเรียกฮูปแต้มนะครับภาคกลางก็จิตรกรรม ฝาผนังครับ ครับก็ลองดู ผมคิดว่าเดินทางอีสานเดินทางไปเหนือ ไปเรียนรู้อีกแบบหนึ่งสไตล์หนึ่ง ด้วยความลุ่มลึกเนิบช้า เราจะได้เรียนรู้สิ่งนี้ แต่ถ้าเพื่อนๆเดินทางไปต่างประเทศ ชื่นชมสถาปัตย์วัดในหลวงพระบาง ก็ยังเป็นหนังสือที่น่าสนใจเหมือนกัน เวลาเราไปหลวงพระบางเราจะเริ่มตั้งแต่ ไปเห็น ลักษณะของผนัง หรือสไตล์ของ วิหารของโบสถ์ ที่หลวงพระบาง เราจะได้เข้าใจและเรียนรู้ครับ ว่า สถาปัตยกรรมที่มีมาในอดีต เป็นอย่างไร อย่างภาพนี้นะครับเป็นด้านหลังของ วิหารที่ วัดเชียงทอง หลวงพระบาง สปป.ลาว ครับก็เป็นแบบนี้ หนังสือในชุดนี้ น่าจะพอยังค้นหาหนังสือตาม ร้านที่ขายหนังสือสไตล์นี้ได้นะครับ ก็ฝากไว้เผื่อจะ ทำให้อยากจะออกไปถ่ายภาพ ไปเรียนรู้เรื่องราวผ่านฮูปแต้มมากขึ้น ครับ แล้วท่านก็จะมีความสุขสนุกกับ การเดินทาง ไปถ่ายภาพก็อย่าลืมนะครับ ถ่ายมุมกว้างแล้วก็ถ่ายเจาะเรื่องราว ครับสไตล์นี้ นะครับ อย่างภาพนี้ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ที่วัดสระบัวแก้ว วัดสระบัวแก้วที่อำเภอ หนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นครับ เส้นทางจากอำเภอพลหนองสองห้องเส้นนั้นนะครับ อยู่ทางขวามือก็แวะเข้าไป เรื่องแคน ครับ ขอบคุณผู้ติดตามเรื่องราว เล่าเรื่องจากหนังสือที่ผมสะสม กับดร.โหน่งรักทุกคนก็หวังว่า จะเป็นแรงบันดาลใจให้ท่านอยากจะออกไป ถ่ายภาพเรียนรู้ แล้วก็ลุ่มลึกแบบเนิบช้า ในพื้นที่ต่างๆที่ท่านเดินทางไป ขอให้มีความสุขสนุก กับการใช้กล้องถ่ายภาพ การเรียนรู้ การพักผ่อน สวัสดี ทุกท่านครับ